ข้อที่ 30 นะครับ รถยนต์โบราณจำลองคันหนึ่งมีความยาว 24 เซนติเมตร ความกว้าง 10 เซนติเมตร ความสูง 12 เซนติเมตร ถ้าใช้มาตราส่วน 1:15 ในการจำลอง ผลบวกของขนาดของรถยนต์โบราณคันนี้ตรงกับข้อใดนะครับ ตัวเลือกเนี่ยนะครับ หน่วยเป็นเมตรใช่ไหม เราหาเป็นเซนออกมาก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนให้กลายเป็นเมตรอีกทีนึงนะครับ โอเค เราจะมาดูความยาวก่อนนะครับ เราก็เขียนความยาวจำลองต่อความยาวจริง โอเค เท่ากับเท่าไหร่ 1:15 นะครับ โอเค นะครับ เราแทนค่าอะไรลงไป แทนค่าความยาวจำลองก็คือ 24 นะครับ เราก็คูณไขว้นะครับ จะได้ 24 นะครับ คูณกับ 15 นะครับ เท่ากับอะไร ความยาวจริง 24 คูณกับ 15 ได้เท่ากับ 360 นะครับ ดังนั้นนะครับ ความยาวจริงได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 360 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ถัดมานะครับ มาดูความกว้างกันบ้าง ก็คือความกว้างจำลองต่อความกว้างจริงนะครับ ก็คือ 1:15 เหมือนกันนะครับ ความกว้างจำลองนะครับ ก็คือ 10 เซนติเมตร ทำเหมือนเดิมนะครับ คูณไขว้นะครับ 10 นะครับ คูณกับ 15 ได้เป็น 150 โอเค ฉะนั้นความกว้างจริงได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 150 เซนติเมตรนะครับ ถัดมานะครับ ยังเหลืออีกก็คือความสูง ความสูงจำลองนะครับ ส่วนด้วยความสูงจริง ก็คือ 1:15 เหมือนกัน ความสูงจำลองนะครับ ก็คือ 12 เซนติเมตร ส่วนด้วยความสูงจริง คูณไขว้เหมือนเดิมนะครับ 12 คูณกับ 15 12 คูณกับ 15 นะครับ ได้เท่ากับ 180 ฉะนั้นความสูงจริงนะครับ ได้เท่ากับ 180 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ โจทย์บอกว่าผลบวกนะครับ ของขนาดรถยนต์คันนี้ก็คือเอาความกว้างความยาวความสูงมาบวกกันนะครับ ผลบวกนะครับ ก็คือความยาวยอยักษ์นะ บวกความกว้าง บวกความสูง ความยาวได้เท่ากับเท่าไหร่ 360 ความกว้างก็คือ 150 ความสูงนะครับ ก็คือ 180 ตรงนี้บวกกันได้เป็น 690 หน่วยเป็นอะไรนักเรียน หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ บวกกันได้ 690 หน่วยเป็นเซนติเมตร โอเค แต่เขาต้องการหน่วยเป็นเมตรนะครับ 690 เซนติเมตร เปลี่ยนให้กลายเป็นเมตรนะครับ จากเซนติเมตรเปลี่ยนให้กลายเป็นเมตร ตรงนี้คือหน่วยเล็กใช่ไหมหน่วยเล็กเอาไปหาร 690 หารด้วยอะไร หารด้วย 100 นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 6.9 หน่วยเป็นเมตรนะครับ เรียบร้อย ตอบข้อที่ 2 นะครับ